เข้าไว้สูงเลยยกขึ้นให้สูง อย่าต่ำอย่าต่ำเพราะมันมีผลต่อการสปรินต์ เอาชนะคู่ต่อสู้ ต่ำยกสูงสูงอย่าก้มหน้า ตรงเนี้ยมันจะมีอย่าแย่อย่าแย่เออเข่ายกขึ้นสูงสูง เออ จ็อกกิ้งไปเปลี่ยน นั่นแหละ ไป ไปมือแกว่งช่วยไป บอล วันพาร์ทอ่ะน้ำหนักได้ทิศทางได้ต้องเป๊ะทุกอย่างนะ เออนั่นแหละขยับด้วยปลายเท้า สิบ เออขึ้นสุดลงสุดให้ถูกวิธี หันกับพื้นเออให้อกอ่ะชนบอลขึ้นมาให้สุด เอาเลย เออนั่นแหละให้ไวแบบนั้นแหละถูกต้อง ขึ้นสุดลงสุด